สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง TasteofLuxe นะคะ วันนี้เราจะมาดูหน้าการ์ดทาโร่ใบต่อไปนะคะ TheHierophant ค่ะ เป็นการ์ดของพระสังฆราชานะคะ การ์ดใบนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของราศีพฤษภค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะคล้ายๆกับ The High Priestess นะคะที่มีเสาสองเสาด้านหลังนะคะ ก็อาจจะหมายถึงการทำพิธีกรรมต่างๆนะคะ เพียงแต่ว่าเสาเนี่ยมีความแตกต่างจาก The High Priestess นะคะ ตรงที่ The High Priestess เนี่ยจะไม่มีคนนะคะ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับการตระหนักรู้อารมณ์ความรู้สึกที่อยู่ด้านในนะคะ ส่วน TheHierophant นะคะก็จะมีคน2คนค่ะ ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ก็2คนนี้ค่ะ จะดูแล้วว่ามีความแตกต่างกันจากเสื้อผ้าที่เขาใส่นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ TheHierophant ก็อาจจะหมายถึงคนที่ทำงานอยู่ในระดับสูงๆนะคะ เพราะเขานั่งอยู่บนบัลลังก์ค่ะ มือหนึ่งก็ชี้ข้างบนบนฟ้านะคะ เหมือนกับการที่พยายามที่จะให้ความรู้นะคะ ให้สตินะคะ ให้คนที่มีความคิดที่มีมุมมองแตกต่างกันสามารถที่จะรวมตัวกันมาทำงานร่วมกันได้ค่ะ ก็อาจจะหมายถึงตำแหน่งนะคะ ที่มีอำนาจหน้าที่ดูจากเสื้อผ้าก็ได้นะคะ ที่สวมใส่ค่ะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ ก็หมายถึงคนที่พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีมงกุฎนะคะที่สวมใส่พร้อมกับมีไม้คทานะคะ อาจจะหมายถึงตำแหน่งก็ได้ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่พระค่ะ บ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือบ่งบอกถึงองค์กรขนาดใหญ่ การศึกษาระดับสูงขึ้น การเข้าถึงศาสนานะคะ การมีสติ การให้อภัยนะคะ หรือการได้มีโอกาสหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พัฒนาไปในทิศทางที่สูงขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นรูปของนักบวชนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะหมายถึงการกำลังให้ความรู้กับผู้คน การแบ่งปันความรู้เพื่อพัฒนาระดับจิตใจนะคะ การเข้าสู่ถึงสิ่งที่สูงสุดนะคะ เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนะคะ ใจได้ค่ะว่าคนที่ได้รับไพ่ใบนี้นะคะ จะได้รับความคุ้มครองค่ะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าได้ไปทำงานในองค์กรขนาดสูง หรือว่าได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้ไปศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปนะคะ อาจจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ หรือได้พบปะกับผู้ที่มีความรู้มีความสามารถที่เข้ามาช่วยเหลือเราเป็นคนดีๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ ถ้าไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงภาวะจิตใจ ก็อาจจะบ่งบอกได้ค่ะว่า เจ้าชะตานะคะกำลังจะเข้าสู่ภาวะความสงบทางจิตใจค่ะ รู้จักการให้รู้จักให้อภัยนะคะ แล้วก็พัฒนาจิตใจไปในระดับที่สูงขึ้นค่ะ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้หวังว่าคงถูกใจทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ช่อง TasteofLuxe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ